อนุญาตน้องมารีวิวเพื่อเป็นอุทาหรณ์ให้การศึกษาไทย น้องเขาจบป.6 นะครับ เนื่องจากว่าเรียน ซ้ำชั้นอยู่ 2 ปี ตอนนี้จบเพิ่งจบปีนี้อายุ 14-15 ปี น้องเขาอยู่ทางใต้ เกิดจากพ่อแม่เสียชีวิตอยู่กับตายาย น้องถามว่าอยากจะเรียน ไม่มี แรงหรือไม่มีเงินจะเรียนนี่จะต้องทำไงอาจารย์ นี่ถือว่าเป็นปัญหาที่ สังคมไทยอีกมุมหนึ่งนะครับ อยากจะเรียนแต่ไม่รู้จะเรียนยังไง ซึ่งน้องก็เองเป็นคนโมเดล2นะครับ โมเดล2ก็เลยแนะนำน้องบอกว่าน้อง ให้ไป เรียนให้ไปเรียน เองก็คือเรียนเองก็คือเรียนเกี่ยวกับการซ่อมมือถือ ซ่อมอุปกรณ์และเล่นเกม ซึ่งน้อง ก็ทำอยู่กำลังทำอยู่ ก็ซ่อมมือถือฝึกซ่อมมือถือและเรียนเกมและเล่นเกมพอจะมีตังค์เนี่ยน้องไม่รู้จะไปเรียนยังไง นี่น้องก็แนะนำในปีนี้คือปี 2000 วางแผนให้น้องอันหนึ่งปี 2568 จนถึงปี 2519 เนี่ย ไม่ควรจะไปเรียนเพราะน้องอยากเรียนแต่ไม่รู้จะไปเรียนยังไง ก็เลยแนะนำให้เรียนออนไลน์ เรียนอันดับแรกก็หาวิชาชีพให้ตัวเองก่อนก็คือไปเรียนซ่อมมือถือ โมเดล2เนี่ยซ่อมมือถือซ่อมไฟฟ้าอิเล็กทรอนิกส์อย่าดีมากให้น้องไปเรียนซ่อมมือถือ อันดับที่ 2 ก็คือให้ไปศึกษาเรื่องเล่นเกมอะไรก็ได้ที่จะได้ตังค์ก็พออยู่บ้านเนี่ยน้องก็โอเคตั้งใจนี่คือประเด็น ข้อที่ 1 ข้อที่ 2 ก็คือให้น้องปีหน้า อายุ 15 ปีเป็นต้นไปเนี่ยให้น้องไปเรียนกศน.คือสอบเทียบมปม.1 ถึงม.3 เรียน ปีครึ่ง ก็คือปี6ปี 69 70 71เนี่ยน้องก็จบม.3 ละเนี่ยให้น้องก็ไปเรียนกศน.กศน.ตรงไหนก็ได้ให้น้องไปเสิร์ชหาที่ทางใต้ พอขั้นที่ 3 ปี 2567 ถึง 68 ให้น้องไปเรียนอาชีวะระดับปวช เนี่ยให้เรียนสายวิศวะไฟฟ้าคอมพิวเตอร์อิเล็กทรอนิกส์หรือแล้วแต่น้องจะเรียน EV ก็ได้เนี่ยนี่อีก 3 ปีเนี่ยให้น้องเนี่ยนี่คือวางแผนการเรียนแบบละเอียดให้การเกี่ยวกับเรื่องของการใช้ชีวิตถ้างั้นน้องจะสับสนเพราะเครียดไม่รู้จะเลือกเรียนอะไรไม่รู้จะไปอย่างไรไปไม่ถูกเพราะไม่มีคนแนะนำโดยเฉพาะพ่อแม่เสียชีวิตอยู่กับตายายนี่คือปัญหาของสังคมสวัสดีครับ